Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
เยอะอยู่นะ
มีรถป่ะมีรถพวกแบบใหญ่ๆไหมี
ม รถหนึ่งคันอยู่ในโรงมันจะ drop ประมาณ 2 ถึง1คันเอ้ย1
เพิ่มมาเอาเสื้อนี่กูมีเสื้อให้มึงอันหนึ่ง
ถึง 2คัน
แต่น้ำมันกูเติมแล้วนั่นไปหมดแล้วนะ
เออ เฮ้ยมีเสื้อผ้ามีกางเกงมีอะไรเต็มหมดเลยกระติกน้ำก็มี
ไป
หน่วยรบพิฆาตจักรวาล
แล้วกูส่อง ป่าตรง
ดูไปเลยดูไปเลยของ
มัน มีรถใหญ่ใช่ไหมเอ้ยนี่แคมป์ทหารนี่หว่า
มี ใช่ใช่นั่นแหละ
ก็ใช่ไง
เอ้ยเรายึดทหารเว้ยยึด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 
หยุดทำไมซะ
มันจะมีคนมายึด
ลุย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 
เอาปืนยิง
ที่นี่แหละ
กูเคลียร์ให้แล้วนะค่ายทหาร
เรื่อยๆได้ปะวะ
ที่มากับไอ้ไปแล้วไม่รอดกัน
อ่ะ
ก็ไม่มีเหี้ยอะไรติดตัวเลยนะ
เออ เจ magazine นี่ว่ะ
นี่แหละ
เฮ้ยเจอบัตรแบ็คว่ะ
เฮ้ยขอบัตรแบ็คเลือดเหลือ50แล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
ใครอยากได้
กระดูกหัก
ไอ้นี่คลุมบ้าง
กระดูกหักจริงก็ด้วย
เมีย อยากได้
หืม
ที่ใช้คลุมตัวไหม
ใครมีกระเป๋าไหมอยากได้กระเป๋าสัก
มาแล้ว
ไม่เอา
ถุง ขอกระเป๋าหน่อย เฮ้ย เจอ
ไม่บอกจะเอาไม่ได้เก็บมาด้วย
อยากได้กระเป๋าอ่ะไม่ไหวแล้ว
มีอุปกรณ์แต่งปืน นาโต้ทรัสเซอร์ไมเปิลสไตล์
ขอกูเล่นเกมนี้ทีคนเล่นคนขอเล่นตามเลย
เยสปืนใส่เลดดอทแล้วเว้ย
แม่งลงบันไดยากจังวะขาหักเลย
เล่นเยอะเลยด้วย
นี่คืออะไร
เดี๋ยวไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ก่อนนะจ๊ะตอนนี้เล่นกับเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะลองระบบก่อนนะจ๊ะ
คาแจ็ค นี่คาบรถได้
คราฟได้เหรอขับรถ ไม่เคยเห็น
มีส่วนประกอบรถอยู่
อ๋อเออใช่เมื่อกี้เจอท่อรถไง
อ้ำมันจะเล่นด้วยวะ
เออ เฮ้ยตกใจ
เฮ้ย
เพิ่มกูมีถังน้ำมันอยู่อันหนึ่งอ่ะ
เก็บไว้
กล่องทองเหรอวะกล่องอะไร
กูไม่ได้ถังน้ำมันเปล่า
ใคร กระดูกหักมาตอนเนี้ยเอ้ยมีของกินมีเอ้ยไม่ใช่มีจะพูดยังไงดีวะ มีน้ำไหม
เนี่ยมันเขียนว่า gas can full useful full of useful คือเต็มปะวะ
เต็ม
เต็ม
เอามาให้เหอะเหลือ 65แล้วเนี่ย
โอ้โหถังน้ำมันเต็มเลยฮะ น้ำมัน magazine นี่ว่ะนาโต้
เอ้ยมีนาโต้ทรัคเตอร์
เม
ขอหน่อยนาโต้ทรัคเตอร์
แม็กแดงใช่ไหมแม็กอยู่นู่นอ่ะ
อ่าฮะแม็กแดง
อยู่นี่มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
แบ่งให้กูบ้างดิกูก็ต้องการ
มีแม็กเดียวเพื่อน อ้าวหายไปไหนวะ
อ๋อเฮ้ยแล้วใครทิ้งถังน้ำมันเต็มไปหมดเลย
โอ้เนี่ยถังน้ำมันเปล่า
ไปไง ก็ตอนนี้กูก็ดูหักวิ่งไม่ได้นะต้องเดินเรื่อยๆ เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงถังตรงไหนวะ
พอร์ตเดิมมาเพิ่ม
นี่ไงแม็กปืนสีแดงอยู่นี่
ผ้าคลุม
เอออยู่ตรงนั้นแหละตอนที่มันบอก
ครับ ผ้าคลุมมียังครับ
เพิ่ม
มันยังไม่มีตัวนี้ใส่แค่เกาะไอ้ใส่แค่ ผ้าคลุมเฉย
ไม่ใส่กรอแล้วมันก็ใส่ผ้าคลุมไม่ได้ไง เมียมาเอาไปใส่มายังไม่มี
แต่มาใส่ซ้ำได้ไง
แต่ทำไม่ได้
ใส่ซ้ำได้คือเอาผ้าเอานั้นออกแค่นั้น เอาผ้านั้นออกแล้วใส่เกาะแทน มีไหมล่ะ
เพิ่มพอร์ตอะไรวะ เหรอ
ฮะ
อะไรอ่ะ
พอร์ตอะไรพอร์ตอะไร
พอตั้งเดิม
2 3 3 4เอสพอร์ตเดิมอ่ะไม่ต้องปรับ เอ้ยหลบเดี๋ยวจะตั้งบัฟไว้
เฮ้ยไม่ไหววะ
อย่าเหยียบนะเว้ยเหยียบไม่รู้นะตายไม่รู้นะ
ตกลงว่าจะยึดที่นี่จริงๆ ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ตั้งกับดักสติเถอะ
มีอะไรจะบอกเว้ยมีอะไรจะบอกเว้ย
ว่า
ได้ที่ขโมยรถมา ที่มันสามารถปลดล็อกได้เลยอะ
เฮ้ยใครมีน้ำให้กินไหมหิวแล้ว
ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ระยำ
เออ
ต้องการ
เออน้ำไม่มีนี่หว่า
น้ำกูมี
ใครมีขวดเปล่ามั่งจะ
สงกรานต์ขอน้ำหน่อย
เอา ไปเติมน้ำ
มานี่นินจาดามา
เฮ้ยกูมีขวดเปล่าอยู่ มามีใครจะเดินไปที่ทะเลกูมั่งเดี๋ยวกูจะไปไอ้นี่น้ำหน่อย
อ่ะเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนมา
ตักได้อะ
เติมน้ำตักได้ตักได้
เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
มาเดี๋ยวไปแบ่งกันกินมา
thank you เพื่อน
เนี่ยทางออกข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยได้ C4 มาเว้ย
ใช่เหรอ
ทางออกข้างหลัง
ไม่ใช่มี
เออ
C4 ด้วยเหรอวะ
เอาไปผ่า
เข้าไปเลย
ไหน
ได้วะ
<laughs>
ไหนไหนโชว์ไหนไหนโชว์ดิ
ครอบทางออกข้างหลังเนี่ย
นี่
เร็ว
เย้โอ้โหแม่งเป็นกล่องเลย
เอาไประเบิดหาอะไรวะ
C4 แม่งก็ C4 จริงๆด้วยเชี่ยเขียแม่งเป็นบล็อกแล้วเขียน C4
น่าจะเอาไว้ระเบิดบ้านมากกว่าถ้าดู
เออแล้วเราจะสร้างบ้านได้ไงวะ
ไอ้ scope ปืนเว้ยเอาป่ะ red dot red dot
เอาขอ
ไปไม่ได้ขอบ
เอาไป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 
เดี๋ยวกินวิตามินก่อน
ไปดิไป
ประตูหลังกันแต่ กูจะไปเติมน้ำ
เอาแล้วไม่เอารถไปด้วยอ่ะ
ประตูหลังถ้าข้างหลังเป็นทะเลจะมาเติมน้ำขับรถไปทำที่อะไร
เออจริงด้วยว่ะ
มาเร็ว
วิ่งอยู่ไม่เหรอ
ลงไปเลย
คนนะครับใครยิงวะ
โบอิงยิง
โบอิงว่าคุณอีกให้ฮะ เกมนี้ไม่มีโบอิง
โบอิงยิงนะ
เดินตามแล้วพวก
เอาวะ
แล้วส่วนมึงเยอะไงวะไอ้แซ่บ
ตัวมันเยอะ
สุด
ไปเด็กน้ำก่อนมา
มันจะได้เหรอวะกินน้ำทะเลเนี่ยนะ
เฮ้ยปื้ม
ได้
เจออะไรหรือเปล่าปื้มเจออะไรหรือเปล่า
มันไม่ใช่ทะเลมันเป็น
ๆเดี๋ยวนะ
แลนด์ไมล์
แม่น้ำ
อ๋อใช่
เอา
เออ
เขาก็ไป
มันคือทะเลสาบว่างั้น
เอาไป
จะก่อสงครามกันใช่ไหมเนี่ย
แม่ง เกมสงครามแล้ว
<laughs> แลนด์ไมล์ว่ะแลนด์ไมล์ว่ะ
นี่มัน นี่มันเกมเอาชีวิตรอดหรือเกมสงครามฮัลโหล
มีแลนด์ไม้ด้วยมีซีโฟด้วย
เดี๋ยวครับเรากูแดกเสร็จ
เติมได้ไหมเติมได้ไหม
เติมได้เติมได้
เอาเฮ้ย
ไม่เติม
ก็เอากูไม่มีนะไอ้ไม่มีขวดน้ำด้วย
กินได้ปะกินน้ำได้ปะ
กินได้กินได้แถม กินได้แถมไม่มีรังสีด้วย เดี๋ยวแดกก่อน
เอ้ยเอามา
ขาหัก
ใคร
กินด้วย
ขาหักกลาง
ขอน้ำหน่อยขอน้ำขอขวดน้ำหน่อย
ใครมีน้ำใครมีน้ำมีอาหารบ้างขอหน่อยพีท
เอ้ยต่อไปตามล่ากวางเว้ยต่อไปตามล่ากวางสร้างบ้าน
นี่เนี่ย กูมีนะ แล้วมึงครับกูแดกน้ำ
เอ้ยแล้วมีใครเก็บขวานมามั้งเนี่ย
พูดกับขวานมันตอบให้มึงแล้วอะ
มึงเอาไปเติมในแม่น้ำนะครับมา
ง่ายถ้ามันก็ตอบง่ายอยู่นะ
เอามา
Thank you
เอาเลย
ใครอะยิงได้ไหมน่ะ
เอาไปเติมที่แม่น้ำเรื่อยๆนะ
โอเค
ไม่ใช่แม่น้ำทะเล
เออดีเว้ย
ขาแม่งจะหักเลยเนี่ย
ยิงหาพ่องซอมบี้อยู่ข้างหลังอ่ะ เออ
เออ
เฮียคนพ่อคนแม่ถึกเลย
เนี่ย
นี่มึงยิงอะไรกินขี้อยู่เนี่ย
เอาขวดกลับมาด้วยเติมน้ำไปด้วย กินไปเรื่อยๆน้ำ
เอ้ยไม่น่ากินใบกัญชาเข้าไปเลย
อ่ะคืนอิ่มแล้ว
ไหนขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
กินให้เสร็จก่อนกินให้เสร็จก่อนกินให้จนเหลือศูนย์
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหลือศูนย์แล้ว นี่ก็แย่งกันจังไอ้หายพวกไอ้พวกเสื้อทหารเนี่ย
หน้าไม้ยิงแล้วมันเก็บคืนได้
อย่า
มึงเติมได้เรื่อยๆเติมได้เรื่อย
นี่หว่า
ลุงสักนัดที่หัวไหม
โหมันก็ต้องตามหากูอีกไอ้นี่ส้นตีน
เอ้ยอยู่ไหนกันหมดอะไม่ทิ้งกูอยู่ที่นี่คนเดียว
<laughs> เพิ่มเอาน้ำมาแดกบ้าง
ตกการ แป๊บนึง
แม่งน้ำขวดเดียวแดก
กินอยู่
<laughs> อีก
<laughs>
อาวุธครบมือแต่เสือกไม่มีของกิน
<laughs> แน่นอนอ่ะ
โคตรจังไรอ่ะ
เดี๋ยวไปตามล่าหากัญชาไป
เจอแต่ที่แต่งปืน
อยากได้ red dot อ่ะสักอันเอามาใส่เอามาใส่เนี่ยปืนนี่
มีคอกูมี red dot เต็มเลย
เฮ้ยเจออีกแล้วเว้ยเจอกัญชาอีกแล้วเว้ย
เออขออันนึงเว้ย กัญชาก็
มีทั้งหก มีทั้งคูณ6คูณ12อ่ะ
เดี๋ยวเสร็จ
กัญชาเยียวยาทุกสิ่งจริง
เดี๋ยวเสร็จยังไหม
เสร็จแล้วอ่ะ
ไป
เอาขวดมาด้วย
เวิ
เตรียมน้ำให้กูยังขวด
ง โอ้ยตอนนี้เวิ
เติมแล้ว
โอเค
ง ไปตอนนี้เวิ
ไอ้การมันอยู่ไหนวะ
ง
อยู่ตรงตัว H
เออกูมาหาแล้วไหนขอ
ตอนนี้ต้องการอาหาร
red dot อันหนึ่ง
เออแม่งหาเบอร์รี่กินเลย หาของกินไม่ได้
มันจะมีเบอร์รี่นี่เว้ยเบอร์รี่กัญชา
เออระวัง
อืมกิน
เอาของนายหรือว่าของคนอ่ะ
สีเขียวระวัง
เอาอันไหนก็ได้
สีเขียว
ชอบเนี่ยของชอบไปเลย
สีเขียวกินได้
โอ้ red dot ห้าอะไรไม่โคตรยาบเลยเลย
เจอแล้วปลื้มกูเจอของต้องการแล้ว
อะไร
จะเอาไหม
กัญชานะ
เออเอาไหม
เก็บไว้ให้ขวดหนึ่งดิ
เยี่ยมโอ้โหใส่แล้วโคตรดูดีอ่ะเฮ้ย
แม่งเดินแล้วอย่างเวิ้งว้างเลย
เจออะไรอันด้วยเนี่ย
red dot
สนใจบอก
เฮ้ย
200 200
มีอา red dot ปะ
ไม่เอามีแล้ว
มีเยอะมีเยอะ
อ่าไม่เอามาอยากลองใช่ไหมมา
อ๋อ
เอ้ยอย่าฟันกันนะเว้ยไม่มี bandage
มันฟันกูแล้วเนี่ยไอ้ซาด
มามา
ไหนอะ
เริ่มจะเอาสักเม็ดไหม ไม่สักเม็ดเลย
มาดิเนี่ยตอนนี้ 40 เปอร์แล้วเนี่ยใครมีอาหารให้บ้าง
เอ้ยกูมีอันเนี้ยทำอะไรได้ป่าวะ
กูจะบอกว่ามึงเล่นอะไรกันในเชี่ยเลือดกูลดเลย
มึงเอาไปฝากเริ่มเลยไหม
ถ้าเลือดไหลมา
เอาไปฝากเริ่มด้วย
เปอร์
นี่กูจบเลยนะไอ้ซ่า
เอาไปฝากเริ่มด้วยเอามึงเก็บก่อน ที่หายแล้วเนี่ย
กัญชานี่หว่า
หึ กินไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
มันแล้วแต่มั้งอาจจะไม่ใช่อันนี้มั้ง กูแดกสิ
ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
เอ้ยเมื่อไหร่เราจะไปหาของกินกันเหรอ
เออเข้ามาแล้วอยู่ตรงนั้น
ไอเมียของกูเนี่ยของจริงไอสัตว์เสียแล้ว
แล้วลองเลย
มันจะชื่อว่าพอเบอรี่เว้ย
เอามาเอามา
ราวเบอรี่
กูอาจจะเดินเซ มาเอามาไหม แต่ต่อยแต่เลื่อนรถนะเฮีย
ไหน
ที่นี่ก็ต่อยจังที่ฟันหน้า
บัตรแบ็ค
ใส่หมวกแล้วดูดีขึ้นเลย ใครจะไปหาของกินไหมเนี่ย
เนี่ยหาอยู่ตามป่า
ไปขึ้นรถหนีหนีเถอะไปเขาไปหนี
ไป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 
ไปคนละคันเลยครับ
เอ้ยรอกูด้วย
เออว่ะเอาคลานเลยไป
รอกูด้วย
หนี
ถอยรถเดี๋ยวเพื่อนถอยรถยัง
เฮ้ยอย่า
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เฮ้ยเจอแม็กแดงว่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าชนอย่าชน
กูมองไม่เห็นไง
เมียกูมองไม่เห็นว่ะ
รอ
เจอนาโต้
กูมองไม่เห็นหลังรถไงเขาใจป่ะ
มาเปล่า
รอด้ว้ย
โอ สบายใจ
เพิ่มเอาแม็กแดงมาเพิ่ม
เพิ่ม เออ
เมียมึงจะเอาไหมเนี่ยกูสามารถหาให้
เอาไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูไปแล้ว
พี่แป้งกูตัวอะไรวะเพิ่ม
ไอ้ดักยิงดักยิง
สงกรานตัวมึงแม่งเดินช้า
เร็วขึ้นรถช้าไม่รอเร็ว
โอ้ยตีกูทำไมวะเลือดยิ่งน้อยอยู่
เนี่ยมันชอบตีเนี่ยไอ้ส้นตีนเนี่ยนี่เนี่ย
มันต้องโดนยิงแล้วมั้งลุมยิงแม่งเลย
เอาดีมากูขอตีทีนึง
เมื่อกี้มันก็ตีกูหนึ่งดอกอะ
เออไอเมียจะฟันทิ้งทิ้ง
เออแม่งจังไรคน
บัตรแบ็คมันใช้เพื่อได้ไงวะ อ้าวเฮ้ยมันช่วยเองนี่หว่าเนี่ย อ้าวหมด
เพื่อน
เออ
เลย
ช่วยเองดิบ้า นี่มึงโง่หรือสติเนี่ย
อ้าวไป
ตีรถเป็นไรวะเพิ่ม
ไหนฮัลโหลไป
ไปเร็วๆเข้า
รถอ่ะ
เคเจอของแล้วเรื่องมึงแดกแล้วมึงต้องขับรถหน่อย
ไหนเอามา
แม่งอยู่นู่น
200เรื่อง200 200ก็พอแล้ว
ไม่เอาเอ้ยติดเชื้อใครมีแอนตี้ยัง
แอนตี้หมดไปแล้วเมื่อกี้กูว่าติดเชื้อ
กูฉีด ได้ตัวเองเลย
กินเบอร์รี่ป่าแล้วเอ้ยอย่าตีรถ
ที่ใครตีรถวะ
ไม่ชนไว้เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยกล้อง
ก็ไอเมียนี่ไง
ใส่สโคปสไนโคตรเท่เลย
อับเรื่องมาเอามา
แม่งจังไรคน
โอ้
อันนี้หรือเปล่าวะบลูเบอร์รี่
ไม่ใช่
แดกดูก่อน
มันจะเป็นสีเขียวเว้ยมันจะเป็นฟาร์มเบอร์รี่
เออกินดูก่อน
ไหนไหนไหน
เอ้ยเวิ
ไหนมาลองดิไป
ร์นไปขับรถแล้วเวิ
ไหนไหน
ร์น
โอ้ยกระเบอร์
แป๊บนึงปื้ม
ไปไปไปขับไป
ขึ้นรถเร็วเร็ว
แป๊บนึง อ้าตกร้อน
เพิ่มนี้
ไอเชี่ยเวิร์กเกิน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิชน
มัน
พัง
นะ
ไปแล้วรถ
ชนนะ
เอ้ยแป๊บนึง
อะไรของมึงกูขับตรงจะตาย
เร็วดิเร็วดิ
เออคือแล้ว
โอ้ยทำไมทางมันเอียงๆวะ
บีบีนะเว้ย
<laughs>
เอ้
เอ้ย
โอ้
ย
ไอ้ไปมึงขับไปไงของมึงเนี่ย
เอ้
เพิ่ม
ย
โอ้
ไม่ได้ไป
แต่ไอ้ปื้มแม่ง work เลย
ไป ไปไหน
จะขับชนต้นไม้เลย
เอ้ย
ขับเหี้ยมึง
เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้
ลาก่อนทุกคน
ย
เจอกันใหม่เที่ยวหน้า
เมาอย่าขับเพื่อน
เอ้ยไม่เป็นงี้
โอ้ย ไอ้ข้างๆซอมบี้มาเลยเด้อเฮ้ย
เอ้ ย
แก๊งซอมบี้เพิ่ม
อ้ายทำไมกูตายอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มาตาย
ใครตายวะ ใครตาย
สงกรานต์
กูตายขับอะไรของมึงเนี่ยไอ้ปื้ม
อะไรซอมบี้ตบไอ้ชาย
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูเก็บหอยไปกู
อยู่ด้านหลังซอมบี้ตบได้
การ
เดี๋ยววิ่งไปเก็บของให้มันแป๊บ
รถพยาบาลไม่ยอมขึ้น อีเมน
เกิดไหนการเกิดไหน
ไอเอ
โอ้โหนอนแก้ผ้าเลยสัตว์
เออไอเนี่ยเมืองเดิมอ่ะที่เจอไอ้คอปอ่ะ
ที่ไหนวะ
ไอเมืองที่มันที่ของเป็นเรือ
โหเก็บไปบ้างวะเนี่ย
อะไรนะ
ที่มันมีเรืออยู่ตรงเมืองอ่ะ
อ๋อก็เนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยมาเด็ก
เออไป
เออ
ดูของให้ก่อน
ก็อยู่แถวๆที่เกิดเรือเนี่ย แต่อยู่หน้าเมือง
ไปบอกด้วยเดี๋ยวกูเก็บของไปให้
อยู่หน้าเมือง
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำไมกูเก็บของไม่ได้เนี่ย
ฮัลโหลทำไมกูเก็บของไม่ได้เหมือนกันมันแหลกมันแหลกมันแหลก
แบบดิแบบดิ
เพิ่ม
มันห้ามพับจอมันห้ามพับจอ
อ๋อมันแหลกมันแหลก
เออมันห้ามพับจอ
กูไม่ได้พับจอ
ไม่หมายถึงไอ้คนเปิดเซิร์ฟห้ามพับจอ
อ๋อคือพับปุ๊บ
ใครเปิดเซิร์ฟวะ
เกมค้างเลย
เอาปรุงเหรอ เออ
เจอปืนเว้ยเจอปืนเว้ย
ตาย
อีกแล้วเหรอการ
ตายเหลือ10ไม่มันแหลกอะซอมบี้อะตอนแรกกูตีซอมบี้เว้ยแต่พักแม่งค้าง
เออ เซิร์ฟแหลกหมดเลย
ตายเติมแม่งก็ปักปักปัก
เพิ่ม
หืม
มึงย่ออยู่หรอเนี่ยเซิร์ฟก็แหลก
ไม่ได้ย่อแล้ว
แม่งเก็บของไม่ได้เลย
ไม่แหลกนะ แหลกนะไม่แหลกนะ
กูอะไร
เฮ้ยยิงกวางแป๊บ
นี่มันมีอะไรให้ยิงไหมเนี่ย
กูต้องฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเนาะ
ก็คนมันไม่ได้ยิงมันต้องยิงกวาง
กูเห็นพวกมึงยืนนิ่งเนี่ยตอนเนี้ย
กูไม่ได้ยินนิ่ง
ไอ้ที่มืออย่างเงี้ยเหรอไป
บ้า ก็เดินอยู่ไง
เหรอ
เออยังเห็นคนอื่นเดินอยู่
กูขึ้นมาเช็คของบนเรือก่อนแล้วกันนะเพิ่ม
เดินได้
เออ
กูว่าแล้วทำไมกูเกิดแต่ตรงนี้ กูวางเตียงไว้ตรงนี้นี่เอง
โอ้มึงเก็บอะไรบ้างวะเนี่ยสเปเดอร์
ชัดเลย
เฮ้ยสงกรานต์
เอ้ยเนี่ยซอมบี้ด้านหลัง เอ้ยไอ้ไข่วะเนี่ย
เฮ้ยใครวะตัวดำปีเลย
ให้เจอเมีย
เออใครวะ
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้อ้ำนี่ว่ะ
ไล่ปื้มอยู่ไหน
ถ้าไม่บอกนี่เรียบร้อยเลยมั้งเนี่ย
<laughs> ดินึกว่าซอมบี้ตัวไม่อย่างกับซอมบี้ไอ้เหี้ย
แล้วดำปิดด้วยนะ
เกิดตรงท่าเรือ
เฮ้ยเจอเลื่อยในเต็นท์เลื่อยใครเนี่ย เอาไปตัดไม้ได้เนี่ย
ไม่รู้เอาไปใช้เลย
เออตัดไม้น่าจะได้อยู่นะ
ไปตัดไม้ตัดได้ตัดได้ครับครับได้มันไม่เคยครับ
ยังคราฟบ้านไม่ได้เลยรู้แค่ระบบคราฟอะไรพวกนี้เอง
กูหลุดอยู่
เอ้ยเมีย
คราฟบ้านไม่ได้
<laughs>
กินนี่ดิอ่ะให้
อืม
เริ่มกูเข้ามาใหม่แล้วนะมารับด้วย
เออเออ
อยู่เมืองท่าเรือ ที่มันมีพวก โกดังสินค้า
นี่ไง
เนี่ย
ก็นี่ไงนี่ก็อ่ำก็อยู่ตรงท่าเรือกันหมด
โอเคกินยังกินยังกินยัง
เดี๋ยวลองไป
เออกินแล้วรู้สึกว่าโลกหมุนน่ะเหมือนอยู่ในเกมมาริโออ่ะตอนเนี้ย
ไอ้ก็ลงหมุนไปหมดไอ้หาย
เอ้ยใครที่เก็บของกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ย
กูเองกูอยู่ในเมืองมาหากูเลย
เออ ครอบเก็บของของกูด้วย
กูอยู่รถสีม่วงอะครับที่เจอกันอะหน้าแบงค์
มึงอยู่ตรงไหนวะกูจะไปรู้ไว้น่ะ
ครอบเก็บของกูด้วย
อยู่หน้าแบงค์อยู่หน้าแบงค์
แล้วมึงอยู่ไหนตายตรงไหน
เนี่ยอยู่ตรงท่าเรือแล้วเนี่ยไป
ตาย ข้างในบ้าน
ก็ตรงหน้าท่าเรือ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
บ้านไหนวะ
ไอ้สงกรานต์อยู่ แบงก์อ่ะเพิ่มพวกเราอยู่ตรงแบงก์กัน
เอออยู่แบงค์
เชี่ยกูไม่เข้าใจแล้วแม่งแย่งคุยกัน
วิ่งมาเดวิ่งมาเดตรงที่กูเจอมึงอะวิ่งมาเลย กลางเมืองอะ
ไปยิงกวางมาแล้วเว้ย
หาน้ำหา
กวางมันจะ drop เนื้อแต่ว่าเนื้อเรายังไม่รู้ว่าต้องทำอะไร
ไอ้คอปมาวะอยู่บ้านสีเขียวอะใครวะ
แล้วเราจะก่อไฟไงวะเพิ่ม
ฮะ
สวัสดีเพื่อน
แล้วเราก่อไฟไง
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี
ไม่รู้อ่ะ
ครอบเก็บของมากูด้วยดิ
อยู่ตรงไหนกูจะรู้ไหมนะครับ
ข้างในบ้านข้าง
นี่ไงมาแล้วครับของ
บ้านไหนบ้านไหน
ในบ้านอ่ะ
พี่อยู่ไหน
ไม่รู้บ้านหลังไหน
นี่ไง
ที่มีปืนตั้งอยู่
ไอ้เดี๋ยวให้ของไอ้ดอกผมยาวก่อน
เริ่มไม่งออกแล้วของมันหายไปเลย
ของเต็มมาต้องการกระเป๋าดู
ก็ใช่ไง
กระเป๋ากูขอจบ
เอ้ย กูใช้อะไรอ่ะ
ใช้ใจ
ใครมันทิ้งเสื้อทิ้งอะไรไว้เต็มไปหมดเลยวะ
เพราะกูทอกระเป๋าไม่ได้แล้วเพื่อน
ไม่ได้ทิ้ง เนี่ยเจอแล้ว
ไม่
มันไม่น่าจะใช่เมืองท่าเรือเลย
เอาผ้า
เออมัน
แต่มัน
คลุมไว้ด้วย
มีที่ซ่อมรถอยู่ที่ค่ายทหาร
เพิ่มตอนนี้มี Animal แถวเฮียหนังสัตว์อยู่สองอัน
มีเท่าที่มีอะตอนนี้
แล้ว
นะ
กูอยู
ก็เนื้ออยู่สอง่อัน
ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้แป๊บนึงกำลังศึกษา
เฮ้ย กำลังเดินไปหาใครเดินอยู่ เจอซอมบี้ด้วย
ฮะใครเดิน
เอ้ยแล้วสไนกูหายไปไหนวะเนี่ย
เดินเดินเดินกันทั้งแมปอะ
ไม่กูกำลังเข้าไปในเมืองเจอซอมบี้ด้วย อยู่ต้องเก็บ
เจอเมืองแล้วเหรอ
เออ
เยสสงกราวผมยาวแม่งยังหล่อ
แม่ง
ไหนวะไอ้ไปอยู่ไหนวะ
ต้องเก็บของมาหมดเลย อ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ข้างรถคันสีแดงไง
สงกรานต์อยากกินน้ำเอ้ยสงกรานต์อยากกินอาหาร
รถคันสีแดงไอ้รถเนี่ยเหรออ๋อนี่ไงเจอละ
แม็กปืนพกหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อยากกินอาหารนะเพื่อน
ของหายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
แม็กปืนพกกับคอหาย
ไม่อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
ฮะ
กูเก็บที่เหลือให้
มันไม่ตายอ่ะเมื่อกี้ได้ทิ้งของไว้ปะล่ะ
ทิ้งอะไรอะไรอยู่มันก็หลุดไปเลย
เต็มเลยเออของเต็มว่ะ ใครแก้ผ้ามาวะเนี่ย
<laughs> เป็นใครไม่ได้อะ มีคนเดียวอะ
ไม่งหลุด
จอยไปอ่ะ
เอาไปตายเหรอ
เออกูโดนของชนิดใหม่เว้ยคราวนี้แรง
นี่ไงไปในนี้มีกางเกงอ่ะ
แรง แรงกว่าเดิมเว้ย
ในร้านเนี่ย
แรงกว่าเดิมเลยใช่
ในตู้เย็นอ่ะอยู่ในตู้เย็น
เฮ้ยโดนของชนิดใหม่ แรงขึ้นกว่าเดิม
กางเกงห้าอะไรไม่อยู่ในตู้เย็นนี่เชี่ยอย่างนา
เออ
อ๋อนี่ไงตัวดำๆอยู่นี่ไอ้เชี่ย
สีเขียวสีเขียว
มีของกินเต็มเลยกูขอแล้วกัน
ก็มีเสียงเพลงด้วยเว้ย
มั้ง เอา แหลกดีเลยแล้วดีเลยแล้วตอนนี้
แป๊บโทษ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 ทอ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  มาแล้วมาแล้ว
ไปเจอของกินก็อด ไอ้นี่คอนช่วยเลยได้วะ ฮัลโหล
ไม่รู้อ่ะ อ้าวแล้วอ้ำออกอ้ำบอกไว้ก่อนนะออกแล้วต้องเล่นใหม่นะ
ของหาย ตอนนี้มีเสื้อผ้าอะไรอยู่มีของอาหาร <laughs> แม่งโหแม่งเหลือแต่กางเกงเชี่ยอย่างหล่อ
ย้ายเมืองเลยเมืองนี้ของน้อย
เฮ้ยออกแล้วมันตายด้วย
อ่าออกแล้วตายเลย
แสดงว่าของก็ยังอยู่ดิ เดี๋ยวหาศพกันตัวเองนะ
มันไม่เชิงออกแล้วตายเลย
มึงไม่ มันไม่ save ให้เลย
ออกแล้วก็ของหายไปเลยเออมันไม่ save ให้อ่ะ
ไอ้สายกูเก็บเอาปิกแซมาทำไม
โคตรลำบากเลยเหี้ย
แสดงว่าตรงนี้ของกูใช่ไหมเนี่ย
อย่างว่าแหละเกมมันก็ยังไม่สมดุล ระบบอะไรมันก็ยังไม่ค่อยดี
ทุกคน อยากกินอาหารนะมีอาหารให้กินไหม
เบอร์รี่อย่าไปเก็บเลย
ในร้านอาหารไงมีอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นเต็มพิซซ่า
เฮ้ยเจอเตียงนอนหรือเปล่าเนี่ย sleeping sleeping แบลแบบ
แป๊บนึงกำลังตัดไม้กำลังลองคราฟบ้าน
เอาอาวุธมาไหนนี่ไหม
ชิบหายแล้วกูติดเชื้อกูจะติดเชื้อแล้ว
น่าสงสารจริง
65%แล้ว
โอ้ยยาหาได้เยอะ มีเยอะ ตู้เซฟ
มีแอนติบอดีเหรอวะ
ไม่รู้
ไม่มี
เฮ้ยเจอเตียงนอนไว้เพื่อน
เลือกตรงไหน
จะนอนตรงไหนดีวะ
นอนได้เปล่า
นอนตรงไหนดี เจอเตียงนอนนะครับพี่น้อง
โอ้ยเฮ้ยเริ่มจะง่วง
นอนไหนนอนไหนนอนไหนดี เรามีเตียงแล้วเพื่อนเรามีเตียงแล้วเรามีเตียงแล้วเรามีเตียงแล้ว
เออเริ่มง่วงเหมือนกัน
นอนไหน
แล้ว
อยาก
ข้างบนเรือมีอะไรมั้ง
อย่า เนี่ยกำลังเดินขึ้นไปดูบนเรืออยู่
นอนในร้านพิซซ่าเลยกันง่ายดิ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย เออวางไว้ เย็ด แล้วก็นอน
เรือมีตะปู
แคมออฟสูแคมสู
กระสุน
อร่อย
แต่เฮ้ยใครเล่นอะไรวะ เกือบตายอ่ะนี่ไง
เล่นรายการ
เฮ้ย ใครยิงอะไรใส่กูวะ เลือดออกเหลือ20แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใครยิงอะไรใส่กูมั้ย
แต่ใครอะ
ไปยิงอะไร
ไอสัตว์ใครตั้งกับดักไว้ เมีย มึงใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่กู
แล้วใครไอสัตว์
กูจะรู้ไหมล่ะ
ตายแล้วกูแม่งไม่เล่นแล้วไอสัตว์เสียอารมณ์
อ้าว
ขาหักตาย
โดนอะไรวะ
กับดักไอ้ที่ไหนวางไว้อีกแล้ว
โอ้โหอันนี้
ยังไม่ได้ไป
เอ้ย
ไม่ใช่กูละ
วางเลยนะ
ใครวะสัตว์
เชือกเอาไปทำอะไรได้วะเชือกอะ
ยังไม่รู้เลย
ตายหายแล้ว ไม่เกียจเดินแล้วสัตว์
เฮ้ยแล้ว
ไปไกล
ขี้เกียจ
โรงพยาบาลห่าอะไรหัวทิ่มอยู่ตรงนั้นวะ
ฮะ
ก็เริ่มขี้เกียจจะเล่นแล้ว
เฮ้ย
เออ
มึงเล่นอะไรกันทำไมโรงพยาบาลหัวทิ่มอย่างนี้
จะเลิกกันยังนี่หรือจะเล่นต่อ
เลิกแล้ว
กูเลิกแล้วไอ้สัตว์เหยียบกับดักตาย
อ๋อโดนฆ่าตายไอ้ใครวะเนี่ย
เฮ้ยปื้มอ่ะ
ไอเมีย
ฮ่ามา
ไอ้ปื้มอ่ะ
ยิงก็ไม่บอกจะได้ไปวัดได้เลย
ยิงทำไม
ก่อนเหรอตุ๋ยอะ
เดี๋ยวจะไปแล้วไงเดี๋ยวจะเลิกแล้ว
อีดอก
ไป
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
อย่า
โอ
ไอ้ปื้มไม่เอาไอ้เหี้ยปื้ม
้
มานี่
no อ้า ไม่เอา ไอ้ปื้มอย่า อ้า อ้า อ้า
เพิ่ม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 ก่อนนอนเจอฟีฟ่าสักตาป่ะ
เออมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่า
เยสคุณเพิ่มเพิ่มคุณตันเชียร์เยอรมันว่ะ
ฮะอาเจนชนะ
เอออาเจียนชนะแล้วคุณตันเชียร์เยอรมัน
อ้า อย่า
แล้วเรารู้เปล่าคุณตันไม่เอารูปอะไรลงลอล่าโบเดบิกเว้ย
เออ
ขอไปเลยลูกไปเลยมานี่
อย่าอย่าปื้ม เขวยสัตว์
อ่า อ่า
ไอ้สัตว์
เออ
เราก็สงบสุขเหมือนเดิมไปสักที
ไปไปเลิก
เลิกเวช
เมื่อกี้ตายเพราะซอมบี้แค่ครั้งเดียว
เพิ่มมาฟีฟ่าสักตาก่อนนอน